เตรียมตัวเดินทางครับ เช้านี้ จุดหมายนครปฐมอ้อมใหญ่ เก็บของเรียบร้อย
เอาปะเนี่ย
ใส่ถุงน้ำตาล
น้ำมาใส่ อันคือเก่า นี่แหละ กำลังสิไป บ่
ดอก ท่านกินดอก ไปกินเช้าปานนั้น
ฮะ เขา
ไปกินเช้าปานนั้น
ยังก่อน
อันเขาสอบมาว่างปุ๊สีมาให้ อันของไอ้วัดได้น่ะ สีมันเอามาให้น่ะ ว่าแล้วฝากไปให้ยายมุ่นก็เลยว่า เอายายมุ่น ยายดวงฝากไปแล้วน่ะ เอ้า เขาบ่ได้เอาโลด ยายเอาไปกินโลดกับเมื่อ
โอ้ ของคนละอัน ของคนละอันเลย
เอาแม่ส่งให้แล้ว
ทั้งหมดตรงก่อนเร็ว ทั้งหมดตรงก่อน ทั้งหมดตรง ครับ
เฮ็ดแน่
ครับ
เอามากัน
เสี่ยงเด้อ เสี่ยงดีๆ เสี่ยงให้เซเว่นไว้
คนละเทีย
เสี่ยงให้เซเว่น
นี่ มา มา
อื
เดี๋ยวสงกรานต์ยายมานะ โอเคไหม เดี๋ยวสงกรานต์อีก 3 เดือนยายมานะ โอเคไหม โอเคไหม คิดถึงยายป่ะเนี่ย คิดถึงไหม เรียนหนังสือเก่งนะ ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวยายกลับมานะ โอเคไหม
ไป ขึ้นรถ
ขึ้นรถที่
เอาว่าวไปด้วย เอาว่าวไปด้วย เอาว่าวไปเล่นโรงเรียนด้วย ลงของครับ เรียบร้อยแล้ว แน่นเอียด เจ้าเอานี่ไปจกเขาเนี่ย เพิ่นบอกไปจกเขา มาไหมไหม
เจ้าคือบ่เอาเขาใส่เขาเจ้าออกมา
รู้แล้ว เอานี่ เรียบร้อยครับผม แต่งของเสร็จเรียบร้อย เตรียมตัวเดินทาง ขอบคุณพร สลายเด็ด ผมกลับดิ ครับ สวัสดีครับ
เออดี
พ่อใหญ่น้อยดิ
ไปยังไงไปออกไปเขาบักโม่
โอ้ กินข้าวเตี่ย
อันเฮ็ดได้กินนี่ไว้เขาไปซื้อของ
ครับ ครับ ครับ
เออ พี่น้ำฝากจังแม่
บ่เป็นหยังดอก
ไอ้โชคดีเด้อ
ครับ พอแล้ว